สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Verse Pro วันนี้เรามีคอนเทนต์พิเศษที่หลายคนในไทยกำลังตั้งตารอ เพราะนี่คือรีวิวแบบจัดเต็มของ Buriram Express สองพันยี่สิบหก รถไฟรุ่นใหม่ที่ถูกพูดถึงว่าทันสมัยที่สุดหนึ่งในภาคอีสาน พร้อมดีไซน์ใหม่ภายในใหม่ระบบสมรรถนะที่เร็วขึ้นนั่งสบายขึ้นและบริการที่ครบขึ้นเราจะพาไปดูทั้งภายนอกภายในความแรงความล้ำของเทคโนโลยีและราคาค่าโดยสารที่คาดการณ์กันในปี สองพันยี่สิบหก นี้แบบเจาะลึกเหมือนคุณนั่งอยู่บนรถไฟเองเลยครับ เริ่มกันตั้งแต่ช่วงแรกที่คุณเห็น Buriram Express สองพันยี่สิบหก เข้ามาเทียบชานชาลาความรู้สึกแรกที่ได้คือความทันสมัยแบบรถไฟความเร็วสูงผสมรถไฟท่องเที่ยว ภายนอกตัวรถถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม เส้นสายยาวและหัวรถจากทรงแอโรไดนามิกทำให้ลู่ลมมากขึ้นซุ้มไฟหน้าและที่ติดบริเวณหัวรถมาพร้อมลายไฟแบบใหม่ที่ดูเท่และดุดันกว่าเดิม ตัวถังด้านข้างเป็นแบบเคลือบมันเงา มีลวดลายกราฟิกสีฟ้าทองที่ได้รับแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมอีสานทำให้ Buriram Express ดูโดดเด่นไม่เหมือนรถไฟทัวร์ทั่วไป หน้าต่างบานใหญ่ยาวตลอดด้านข้างของตู้โดยสารช่วยให้ผู้โดยสารได้ชมวิวตลอดเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นวิวทุ่งนาแม่น้ำป่าเขาหรือธรรมชาติแบบอีสานดั้งเดิมส่วนล้อและระบบรองรับตัวรถ โบกี้ รุ่นใหม่ให้เสียงเงียบลงกว่าเดิม เวลารถไฟแล่นจึงให้ความรู้สึกนุ่ม ไม่มีแรงสั่นสะเทือนมากเหมือนรุ่นเก่า เรียกได้ว่าภายนอกปรับให้ดูพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อขึ้นไปภายใน Buriram Express สองพันยี่สิบหก จะสัมผัสได้ทันทีว่านี่คือการพัฒนาระดับใหม่ของระบบรถไฟไทย ภายในสว่างโปร่งและมีความทันสมัยมากขึ้นวัสดุถูกเปลี่ยนใหม่หลายส่วนเบาะโดยสารเป็นแบบโฟมนุ่มพิเศษ นั่งสบายขึ้นอย่างชัดเจนมีพนักพิงศีรษะสูงขึ้นพร้อมระบบปรับเอนได้แบบกึ่ง sleeper ใครที่เดินทางไกลจะรู้สึกสบายกว่าเดิมมาก ในตู้โดยสารชั้นปกติจะมีพื้นที่วางขาที่กว้างขึ้นทำให้ไม่ต้องงอเข่าหรือรู้สึกอึดอัดเหมือนรุ่นเก่า มีช่อง ยู เอส บี ซี ปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ทุกที่นั่งเพื่อชาร์จโทรศัพท์โน้ตบุ๊ก และโต๊ะพับแบบใหม่ที่ใช้งานง่ายขึ้น เหมาะสำหรับคนทำงานบนรถไฟนักศึกษานักท่องเที่ยวหรือคนที่ชอบเดินทางไปบุรีรัมย์เพื่อดูบอลที่สนามช้างอารีนา ส่วนตู้โดยสารพรีเมียมภายในถูกออกแบบให้มีโทนสีครีมน้ำเงิน เน้นความรู้สึกหรูหราเบาะแบบ recliner ที่ปรับเอนแบบกึ่งเตียงมาพร้อมไฟอ่านหนังสือแบบปรับแสงได้ และฉนวนกันเสียงคุณภาพสูงทำให้การเดินทางสงบมากขึ้น โซนห้องน้ำก็เป็นอีกจุดที่พัฒนาใหม่ ห้องน้ำขยายพื้นที่ให้ใหญ่ขึ้น ปูพื้นกันลื่นใช้ไฟเลดสว่างทั่วถึง และมีระบบระบายอากาศดีขึ้นกว่าเดิม ในโซนบริการกลางรถมีมุมอาหารเครื่องดื่มที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ มีตู้จำหน่ายอัตโนมัติสำหรับเครื่องดื่มขนม บางขบวนอาจมีพนักงานเสิร์ฟกาแฟร้อน อาหารจานด่วนและมีโต๊ะนั่งให้ผู้โดยสารใช้พักผ่อน Buriram Express สองพันยี่สิบหก ไม่ได้ดีแค่ภายนอกภายในแต่ยังพัฒนาด้านสมรรถนะให้เร็วขึ้น นิ่งขึ้นและปลอดภัยขึ้นด้วยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าผสมดีเซลเทคโนโลยีใหม่ช่วยให้การเร่งทำได้เนียน เสียงเครื่องยนต์เบาลงทำให้ตลอดการเดินทางมีความเงียบมากขึ้น ตัวเลขที่คาดการณ์คือความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งสูงกว่ารุ่นเดิมทำให้ระยะเวลาเดินทางสั้นลงโดยเฉพาะเส้นทาง กรุงเทพบูรีรัมย์หรือกรุงเทพโคราชอุบล ระบบการสะเทือนใหม่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนเวลารถไฟวิ่งผ่านรางที่ไม่เรียบ ทำให้ตัวตู้ไม่แกว่งแรงเหมือนก่อน และเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้โดยสารที่เดินภายในรถไฟ สำหรับระบบความปลอดภัยมีทั้งระบบตรวจจับแรงสั่นสะเทือนอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะกล้องวงจรปิดในทุกตู้โดยสารเซ็นเซอร์ตรวจจับควันไฟและระบบสื่อสารออนไลน์ที่เชื่อมกับสถานีปลายทางตลอดเวลา ในด้านราคาและค่าโดยสารของ Buriram Express สองพันยี่สิบหก จากข้อมูลเทียบราคาปัจจุบันและการปรับปรุงคุณภาพ ค่าโดยสารคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ยังอยู่ในระดับที่คนทั่วไปจับต้องได้ โดยค่าโดยสารที่คาดการณ์กรณีรถรุ่นใหม่เปิดให้บริการจริงในปี สองพันยี่สิบหก อยู่ประมาณนี้ ชั้นปกติ ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ บาท ขึ้นอยู่กับระยะทาง ชั้นพรีเมียม ประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย บาท ตู้พิเศษหรือชั้นหรู ถ้ามี หนึ่งพันถึงหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ค่าโดยสารนี้ถือว่าเหมาะสมเมื่อเทียบกับความสะดวกสบายและคุณภาพบริการที่เพิ่มขึ้นมาก สำหรับคนชอบเที่ยวบูรีรัมย์ไม่ว่าจะไปสนามช้างอารีนาดูมอเตอร์จีพีดูบอลบูรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือเที่ยวเขากระโดง Buriram Express สองพันยี่สิบหก จะเป็นตัวเลือกที่สะดวกกว่าเดิมมาก เพราะเดินทางเร็วขึ้นนั่งสบายขึ้น และเหมาะกับทั้งกลุ่มครอบครัวนักท่องเที่ยวและพนักงานออฟฟิศที่ต้องเดินทางบ่อยๆ หากมองจากมุมผู้ใช้จริง Buriram Express สองพันยี่สิบหก จะช่วยตอบโจทย์ สาม อย่าง คือความรวดเร็วความสะดวกสบายและความคุ้มค่ายิ่งตัวรถมีดีไซน์สวยขึ้นภายในเงียบขึ้นมีที่ชาร์จไฟมี Wi-Fi และมีบริการอาหารก็ทำให้การนั่งรถไฟกลายเป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลายมากกว่าเดิม ในภาพรวม Buriram Express สองพันยี่สิบหก คือก้าวสำคัญของระบบรางในภาคอีสาน และเป็นรถไฟที่มุ่งพัฒนาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและผู้โดยสารจำนวนมากในอนาคต ดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยภายในที่พรีเมียมขึ้นโครงสร้างที่เงียบและนุ่มกว่าเดิม สมรรถนะที่เร็วขึ้นและราคาที่เข้าถึงได้ทำให้ Buriram Express กลายเป็นหนึ่งในขบวนรถไฟที่น่าใช้บริการที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณอยากให้ผมทำสคริปต์เวอร์ชันสั้น หนึ่ง นาทีหรือทำเสียงพากย์ให้ด้วยบอกได้เลยนะครับผมทำให้ได้ทันทีครับ